อันนี้คือ <coughs> ให้เห็นภาพรวมนะ ลักษณะของรูปร่างของเขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน กับลักษณะของ ด้านก้นที่เป็นเขี้ยวเต็มกับเขี้ยวซีก ลักษณะในเหงือกเป็นยังไงนะครับโดยปรมาจารย์นะฮะ เครดิตภาพจากปรมาจารย์เขี้ยวเสือนะครับท่านอาจารย์วิทยาเสือปิดตานะฮะ <coughs> ก็ถือว่าเป็นปรมาจารย์ระดับต้นๆของประเทศนะฮะ ไปติดตามเพจของท่านได้นะฮะท่านอาจารย์ วิทยาเสือปิดตานะครับ สำหรับอาจารย์นันแล้วยกให้เป็นอาจารย์ที่ อันดับหนึ่งเลยนะครับในเสือปิดตาคือหนึ่งในไม่กี่คนในประเทศไทยที่มีความเชี่ยวชาญมากในเรื่องเสือหลวงพ่อปานนะครับ อันนี้กราบขอบพระคุณอาจารย์นะครับในภาพนี้มาเป็นวิทยาทานเท่านั้นนะฮะเราจะเห็นภาพเห็นไหมครับรูปร่างเขาจะมีรูปร่างหลายลักษณะ แล้วเขี้ยวเต็มตูดเป็นยังไงมีรูพรหมศาสตร์ฟันเขี้ยวซีกที่เป็นกลมเป็นยังไง เขี้ยวซีกที่เป็น สี่เหลี่ยมเป็นยังไงนะครับลักษณะของยันนะลักษณะของเขี้ยวนะฮะ อันนี้ให้พี่น้องเอาไปต่อยอดนะครับในการฝึกฝนในการดูต่อไปนะครับ ขอให้โชคดีครับ